สวัสดีครับผม ผมวินัยเที่ยวอาหาร คนชอบพระเครื่องและคนชอบสิ่งลี้ลับ คนเล่าเรื่องผีนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องกลิ้งดง กลิ้งดงเป็นผีป่าชนิดหนึ่งนะครับผม ความรู้ตรงนี้นะ ผมไม่ได้มาจากคุณพ่อนะฮะ ได้จากคนรู้จักคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนภาคเหนือเหมือนกัน ก่อนมาอยู่ในกรุงเทพแล้ว และในอดีตผมอาจจะเคยเจอก็ได้กลิ้งดง หรือไม่เคยเจอก็ไม่รู้ได้ เพราะว่าผมก็เคยเที่ยวป่าเหมือนกันเนาะ แต่ว่าคนที่เขารู้ เขาก็มาเล่าให้ผมฟังทุกอย่างนะครับ กลิ้งดงนี่เป็นผีป่าชนิดหนึ่งนะครับ ที่ มีความอันตรายเหมือนกันนะครับ ลักษณะของกลิ้งดงคือ มีแต่หัวกับผมตัวไม่มีนะครับ เวลาจะไปไหนก็กลิ้งไป พึบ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 ไปกินซากสัตว์กินอะไรแบบของ หรือแบบคนที่อ่อนแอหรือว่าเป็นป่วยหรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้น้อยหรือว่าอ่อนแออย่างเงี้ย ตัวนี้จะมีความเป็นอันตรายนะครับ กลิ้งดง ถ้าคนแข็งแรงหรือคนมีคาถาอาคมมันก็จะกลัว แต่คนแข็งแรงแต่ไม่มีคาถาอาคมกลิ้งดงก็ไม่กลัวนะครับ มันเล่นงานได้นะ อันตรายครับ คือเป็นเรื่องเล่าเนาะ คนที่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปนั่งห้าง เขายิงสัตว์ เขาได้เนื้อเนาะ แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาได้เนื้อใต้ห้างแบบจัดการเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ลงเอามาเก็บนะครับ เพราะว่าด้วยพรานชนิดพรานที่ไหนนะ ก็จะมีแบบมีวิธีคิด มีวิธีทำ มีข้อควรปฏิบัตินะครับ ถ้าส่องสัตว์แล้ว ยิงได้เนื้อแล้วเขาจะไม่ลงจากห้างนะครับ จะรอสว่างนะครับ ถึงจะลงไป เพราะ ด้วยเหตุผล ด้วยความอันตรายของป่าหลายอย่าง ทั้งพวกเสือ ทั้งเสือจริงเสือสมิงหรือสิ่งเร้นลับ สิ่งลี้ลับ เราไม่รู้ สว่างเมื่อไหร่เขาถึงจะลงไปเก็บเอาเนื้อเอาอะไรกลับบ้านนะครับ เพื่อนคนรู้จักกันที่เขาเล่าให้ฟังว่า เขาได้เนื้อแล้ว ทีนี้เขาได้ยินเหมือนมีตัวอะไรกลิ้งมาที่ซากของเนื้อที่เขาได้ เขาเลยเอาไปฉายส่องดูนะครับ เห็นเป็นหัวคนนะครับ กินกำลังกัดกินซากสัตว์ที่เขาได้นะ เขาบอกว่าด้วยความใจร้อนเขาเลยเล็งอาวุธยิงขับไล่หรือยิงไปนะครับ แต่กระสุนด้านนะครับ พวกภูตผีปีศาจพวกนี้มีอาถรรพ์นะครับ มีอิทธิฤทธิ์นะฮะ เขาก็เลยต้องใช้ของใช้วิชาอาคมไล่มนต์เสกลงไปในปลายกระบอกอาวุธของเขานะฮะ แล้วก็ยิงไล่อีกที ทีนี้หายไปเลย ตอนที่มากินซากสัตว์เขาบอกเสียงร้องเหมือนเด็กนะฮะ แล้วตานี้ลุกวาว มีเขี้ยวที่น่ากลัวเขาว่า ฟันแหลม กลิ้งดง ก็แบบนี้แหละครับ จะประมาณนี้ เวลาไปไหนก็จะกลิ้ง กลิ้งไปนะฮะ บางทีก็ลอยตัวได้ บางทีก็กลิ้งนะ เขาพูด เป็นผีป่าชนิดหนึ่ง ชอบอยู่ตามโป่งดิน ที่มีความเค็มที่พวกสัตว์ไปชอบกินดินเค็มจากโป่งนะฮะ สัตว์มันก็มีแบบทั้งแข็งแรงไม่แข็งแรงทั้งชราทั้งอะไรเหมือนสัตว์โลกทุกชนิดนะครับ กลิ้งดงตัวนี้จะเป็นตัวเก็บซากเนาะ ตามคำพูดของพรานป่าโบราณเขาว่ามันเป็นผีป่าชนิดหนึ่ง แต่ก็มีความเป็นอันตรายเหมือนกันนะ ตามความเชื่อ นี่เป็นเรื่องเล่าที่โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ คือ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเรื่องเล่า เป็นความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณ อืม ก็จะประมาณนี้นะฮะ กลิ้งดง คือมีแต่หัวตัวไม่มี มีเสียงเหมือนเด็ก ฟันแหลม ตาลุกโพลง หัวจะออกสีขาวๆเขาบอก เป็นผีป่าชนิดหนึ่ง ไปไหนเคลื่อนที่ด้วยการกลิ้ง หรือบางครั้งก็ลอยตัวได้ ถ้าใครเจอ คนเข้าป่าอยู่ในป่านะครับ ผมว่าควรจะมีคาถาอาคมติดตัวนะฮะ ควรจะมีความรู้เรื่องไสยศาสตร์บ้าง ไม่ใช่ไม่มีเลย ก็มีความรู้ทางไสยศาสตร์บ้างเพื่อความอุ่นใจสบายใจเนาะ อย่างผมผมก็สอนไปหลายคลิปเหมือนกันนะ คาถาอาคมก็ลองไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับ ก่อนอื่น เพื่อเป็นกำลังใจเป็นให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอกำลังใจด้วยนะครับผม ขอความกรุณากดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่กดอะไรเลย กดติดตามไว้อย่างเดียวก็ยังดีนะครับ ไม่ดูก็กดติดตามได้ ไม่ต้องกดกระดิ่ง ถ้าหากจะไม่ดูกดติดตามทิ้งอย่างเดียวก็ยังได้ครับผม สุดท้ายก็มีเรื่องเล่ามากมายนะครับ ในป่าดงดิบป่า เรื่องผีป่า เรื่องผีนั่งบนหลังสัตว์ นุ่งกระโจมเบนปีนต้นไม้ขึ้นมาหา ผีป่าว่าไม่แรงก็แรงเหมือนกันนะครับ แต่บางทีก็เป็นผีป่าที่ดูแลผืนป่า บางที่ผีป่ามีคุณธรรมกว่าผีใกล้บ้านอีกนะ ฝากไว้เป็นความรู้นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าเรื่องผีป่าให้ฟังนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับผม ขอขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม